วันนี้จะมาตอบคำถามมีคนถามว่าออนไลน์คืออะไรทำไมแบบพูดกันจังเลยนะคะ ก็ จะมาบอกว่า คำว่าออนไลน์มันก็คือการที่เรานำธุรกิจของเรา หรือนำบริการของเราน่ะขึ้นมาอยู่บนมือถือ บนคอมพิวเตอร์ บนสื่อโซเชียลที่ลูกตาคนอยู่อะเนื่องจากที่เราเจอวิกฤตเนาะเราเจอวิกฤตโควิดมันทำให้ ออฟไลน์คือเนี่ยธุรกิจหน้าร้านของเราแบบเนี้ยธุรกิจที่มันเปิดร้านลูกค้าสามารถที่จะมาช้อปปิ้งมาเดินได้อย่างร้านเนี้ย ก็น่าจะเพิ่งเปิดได้เนาะนี่แหละ มันไม่สามารถที่จะทำได้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น คำว่าออนไลน์ค้าขายบนอินเทอร์เน็ตบนสื่อโซเชียลมันก็มีบทบาทเพิ่มเข้ามาแต่หลายคนไม่เข้าใจหลายคนมองไปในมุมมองที่ว่าออนไลน์เหรอออนไลน์คือการที่คุณออกมานั่งสอนออกมาเป็นโค้ชเป็นครูให้ความรู้ออกมาขายของ ไอ้พวกเนี้ยเป็นหลัก มันก็ใช่มันก็คือทำได้ทุกอย่างออนไลน์มันทำได้ทุกอย่างมันก็เลยดูกว้างสำหรับคนที่เขาไม่รู้นะคะแต่วันนี้ก็จะบอกว่าคือประมาณนี้แหละคือ ประมาณว่าธุรกิจของคุณที่คุณทำอยู่น่ะคุณสามารถที่จะเอามาไว้ในมือถือ ในสื่อที่คนเข้าถึงเอามาไว้ในคอมพิวเตอร์ ในพวกนี้ในเว็บไซต์อันนี้คือการทำออนไลน์ซึ่งมันดีตรงไหนมันดีตรงที่ว่ามันต้นทุนน้อยมันต้นทุนต่ำทำตอนไหนก็ได้คือจะนั่งทำตรงไหนก็ได้อย่างวันนี้นะคะ เราทำคลิปหนึ่งหรือเราไลฟ์สดครั้งหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปลงในหลายๆแพลตฟอร์ม TikTok Facebook YouTube เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสเพิ่มช่องทางในการที่ ทำให้คนได้รู้จักธุรกิจของเรา เราสามารถนั่งทำงานอยู่ที่บ้านได้เห็นไหมคะที่เขาบอกว่าออนไลน์นั่งทำงานอยู่ที่บ้านก็ได้ออนไลน์ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวก็ได้อันนี้คือความหมายของคำว่าออนไลน์ใครที่ต้องการสาระความรู้ดีๆนะคะติดตาม เพจพี่จุกใจดีปั้นตัวเองให้ปังและยั่งยืนบนออนไลน์สวัสดีค่ะ